สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราวแสงทอง พี่น้อง แม่แพรวลาวก็โพสต์ตื่นเต้นแบบนี้ FC ก็ดีใจนำเนาะพี่น้อง แม่แพรวลาวโพสต์แคปชั่นแบบนี้ล่ะพี่น้องจ้า นั่นว่าละตัวเจ้าภาพอยากจ้างซอดแจ้งอีกละ เอาเพิ่นอยากได้ก็จัดให้เพิ่นตัวเนาะ ซั่นพี่น้อง FC ก็หลั่งไหลเข้ามาคอมเมนต์ยินดีกับแม่แพรวเนาะพี่น้อง ดีใจพี่น้อง ให้งานเข้าปังๆ รวยๆ เด้อแม่แพรว พี่น้อง FC ท่านนี้เพิ่นก็ว่ากำลังใจล้นหลามพี่น้องจ้า ปังมากค่ะแม่แพรว แสงทองมาแล้ว แสงทองมารวยๆ ปังๆ ดังๆ ตลอดไปนะคะ แม่นพี่น้องจ้า แจ๋วมาก มาเรื่อยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะบอส อีกท่านหนึ่งว่าขอให้เฮงๆ ปังๆ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ แสงทอง ปังมากค่ะแม่ คิวงานฤดูกาลนี้ขออนุญาตขอซื้อตั๋วไลฟ์สดแบบเหมาๆ จ่ายนะคะ ซั่นพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกว่าคิวงานด้วยกัน ให้ขอซื้อบัตรเหมาๆ ในเด้อแม่แพรว ว่าซั่น เพิ่นแซวจัดไปยาวๆ ค่ะ ลำซอดแจ้งเพราะคุณภาพอยู่แล้ว เด็กอายุน้อยสุดในวงก็ลำเป็นเด้อจ้า แม่นพี่น้องจ้า ลำเป็นสุผู้สุคน โอ้ย เสียงดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ว่าเพิ่นก็แซวเล่นเนาะพี่น้อง ฝากถึงเจ้าภาพ แม่แพรวซอดแจ้ง แสงทองแถมอยู่แล้วจ้า คือสุดยอดอยู่แล้วจ้า แสงทอง แม่นพี่น้องจ้า ปังๆ ค่ะ ฤดูกาลนี้ถึงขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆ นะคะ แม่แพรวและทีมงานแพรวพราวแสงทองทุกคนจ้า เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า อีกท่านนี้ก็ว่า ดังก้องฟ้ามีคนรัก และคนศรัทธาเด้อค่ะ รักๆ ค่ะ เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปจ้า อีกท่านนี้ก็ว่า รักแม่แพรวพราว ขอให้เฮงๆ ปังๆ งานเข้ามาหลายๆ เด้อจ้า อีกท่านนี้ว่าจัดไปค่ะแม่แพรวซอดแจ้ง ถึงใจเจ้าอยู่แล้ว เจ้าภาพ ถึงใจเจ้าภาพอยู่แล้วจ้า สุดยอดจ้าแม่แพรว บุญหนุนนำปังๆ ตลอดไปนะคะ แพรวพราวแสงทอง รักๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะ แม่นพี่น้องจ้า ปังๆ งานเข้ามาเยอะๆ นะคะ ทีมแพรวพราวแสงทองค่ะ เฮงๆ ปังๆ งานไหลมาเทมาตลอดปีและตลอดไปนะคะ ซั่นพี่น้องจ้า อีกท่านนี้ก็ว่า หน้าใหม่มาพร้อมกับความปัง คิดฮอดแมรี่เนาะ แม่นเนาะพี่น้องจ้า หน้าใหม่สวยงามสวยหวาน มาพร้อมความปังอีหลีพี่น้อง เฮงๆ ปังๆ เลยจ้า บุญหนุนนำ ปังๆ ตลอดไปนะคะ แพรวพราว สู้ๆ จ้า แม่นอีหลีล่ะพี่น้อง คิดฮอดแมรี่ ฮอดแจ้งจักบาทแม่แพรว ขอเรททางบัวใหญ่แน่ เพิ่นว่าพี่น้อง อันซอดแจ้งจักบาท เพิ่นว่าทักไปเด้อพี่น้องค่ะ ในเพจหมอลำแพรวพราว เพิ่นมีเบอร์โทรศัพท์อยู่หั่นล่ะพี่น้อง เจ้ากะโทรเข้าไปเด้อ อยู่ในเพจเพิ่น เพิ่นนั่นปักเบอร์โทรศัพท์ไว้อยู่พี่น้องจ้า งานเข้าปังๆ เด้อแม่แพรว สู้ๆจ้าเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้งานเข้ารัวๆเฮงๆปังๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปค่ะ แม่นพี่น้องจ๋าก็ขอให้แม่แพ้วเฮงๆปังๆรวยๆงานเข้ามาเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย thank you.